ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองมีใบหน้าที่เหี่ยวย่น มีริ้วรอยตีนกา ผุดขึ้นบนใบหน้า ฝันเห็นตัวเองหน้าเหี่ยว ฝันเห็นตัวเองมีรอยตีนกา ฝันเห็นว่าตัวเองมีใบหน้าที่ เหี่ยวย่น ปัญหาทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ คุณจะรู้หลบเป็นหลีก รู้ปีกเป็นหาง บินหลบบินหนีได้ทันค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เกี่ยวกับส่งออกนำเข้า งานด้านต่างประเทศ งานด้านขายของออนไลน์ งานด้านอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับทางออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ จะประสบความสำเร็จและนำเงินทองก้อนโตมาให้คุณค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานและหลีกหนีความชั่วร้ายได้ ณ เวลานี้ตอนนี้คุณจะต้องระมัดระวัง ผู้หญิงราศีธาตุดิน ผู้หญิงราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน จะเข้ามาหลอกลวงทรัพย์สินเงินทองของคุณ แต่เขาจะทำไม่สำเร็จ ผู้หญิงราศีมังกร ผู้หญิงราศีกัน ผู้หญิงราศีพฤษภ อาจจะเข้ามาขอยืมเงินคุณค่ะ แต่เขาจะทำไม่สำเร็จ คุณมีดวงอ่ะ อาจจะมีการทะเลาะขัดแย้ง หรือเอ่อมีปัญหาแบบ ขัดแย้งทางด้านความคิด ขัดแย้งทางด้านแนวคิดการทำธุรกิจ ขัดแย้งทางเรื่องผลประโยชน์กับผู้ชายราศีสิงห์ค่ะ คุณจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้งกับชาวราศีสิงห์ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ จากผู้ชายราศีกุม ให้ระวังอาจจะมีปัญหาเนี่ยขัดแย้งกับผู้หญิงราศีสิงห์หรือผู้ชายราศีสิงห์ได้ จะมีชาวราศีกุม ราศีตุลเข้ามา ช่วยเหลือท่านในเรื่องการทำการค้าในเรื่องธุรกิจ ในเรื่องงาน เลขนำโชค สองห้าเจ็ด สอง ห้าเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสอง ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สองห้าเจ็ด ขอให้ท่านโชคดีค่ะ